เป็นบรรยากาศหลังจากที่เรา สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ
เงียบได้ไหม
เงียบอะไรนะคะ
เงียบๆได้ไหม
เบลอยากมีปัญหาได้ไหม
เฮ้ยแพทก็อย่ามีปัญหาได้ไหมล่ะ
แล้วเบลจะทำไมเนี่ย
Facebook เหรอ
อันนี้เป็นเพจนะคะ เพจ Project S The Series นะคะ
รู้เรื่องอะไรบ้างไหมเนี่ย
เอารู้เรื่องอะไรบ้างไหมเราอ่ะ
รู้แค่ว่าเรื่องผมถ่ายเสร็จแล้ว
อันนี้นะคะเรามีผู้บำเพ็ญอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้บำเพ็ญประโยชน์เหรอเขาเรียกอะไรนะเอาลูกเสือสำรอง
เนตรนารี
เสือสำรองรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก
รุ่นใหญ่
อันนี้รุ่นเล็กแหละเพราะมีหน้าผากแค่นั้นแต่อันนี้รุ่นใหญ่อยู่นี่
อ๋อนี่แหละ ไม่ใช่กู
แรง
เอาละค่ะตอนนี้ทุกคนนะคะ เราเสร็จจากที่สนุกนิวส์แล้วตอนนี้เนี่ยทุกคนกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ ตึก GMM Grammy เพราะว่าอันต่อไปที่เราจะไปไลฟ์กันเนี่ยก็คือเพจGMM 25 นั่นเองนะคะซึ่งอันต่อไปเนี่ยจะมีทั้งพี่เสือผู้กำกับพี่บอสก็ยังตามไปกับเราอยู่น้องแพทก็ยังอยู่มีแบงค์สกายเอ้ยเดี๋ยวว่าตอนนี้มีหนึ่งหนุ่มเพิ่งมาเซอร์ไพรส์ หนึ่งหนุ่มเพิ่งมาแล้วเดี๋ยวก็ต้องแยกตัวไปแล้ว ทักทายแฟนเพจหน่อยค่ะ
สวัสดีแฟนเพจ
Project S
Project S The Series นะครับยังไงก็ ยังเรายังเหลือกันอีก2ที่ใช่ไหม
ใช่
ยังไงก็ติดตามกันเยอะๆนะครับผม
ดีมาก
ครับ
เจเจมาจากเรื่องอะไร
ผมมาจากเรื่องยิงธนูครับผม
ยิงธนูกำกับโดย
โดยพี่กุ๊กครับผม
ซึ่งยิงธนูมีใครอีกบ้างนอกจากเจเจ
มี
ซุบซิบเหมือนซุบซิบไป
อ๋อเหรอคะได้อยู่21คนที่ผ่านมา ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่รู้นะคะวันนี้เราไลฟ์กันตั้งแต่เช้าแล้ว วันนี้เราไลฟ์กันตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์ตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์
แต่เราก็ไม่รู้หรอกเพราะโปรแกรมไฟฟ้าก็ใช้ซิม
อะไร
ที่ไปไหนนะครับตึกเหรอ
รูจมูกของทุกคน
ใช้ขี้มูกใส่ทำไม
ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะมุ่งหน้ากลับไปที่ตึกแกรมมี่นะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับจริงๆถ้าเกิดอยู่แถวๆนี้สามารถมาแวะมาเจอกันได้ที่ล็อบบี้แต่ว่าช่วงเวลาเนี่ยน่าจะตอนเป็นตอน 2 ทุ่ม ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเจเจธนูยิงธนูไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
100
มั่นใจขนาดเลยอ่ะ
ผมเก่งมากตอนเนี้ยคือตอนนี้อย่าเรียกผมว่านักแสดงเรียกผมว่านักกีฬา
นักกีฬาอะไร
นักกีฬายิงธนู
ตัดภาพไปที่เป้ายิงไป10เข้า
10
หมายถึงเข้าเป้าเหรอ
เข้าหัวพี่อ่ะ
ไม่ ต้องเล่นว่าเขาเป้าคนนะคะว้ายน่ารักมากเลย หมวกน่ารักมากเลย ซึ่งเดี๋ยวแพทจะไปอยู่กับเราใน GMM 25ด้วยอีกอันหนึ่งแต่ว่าเบ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกลับยังไงอ่ะ
ลต้องแยกกลับไปแล้ว
กลับยังไงอ่ะออกกลับอันนี้
ของเบลเดี๋ยวเบลเรียกวินมอเตอร์ไซค์ด้านหน้าเลยค่ะ เพราะว่ารถ เจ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 ใครเดี๋ยวใครจะต้องแยกเราไปบ้าง เดี๋ยวมีสองคนที่ต้องแยกเราไปก็คือ นี่ก็ต้องไปใช่ไหม
ไปหมดอ่ะ
เจเจ bye bye หน่อยเพราะเดี๋ยวต้องไปแล้ว ติดตามกันนะจ๊ะติดตามกันเยอะๆนะจ๊ะ bye bye นะคะ พี่ปิงก็ต้องไปแล้ว เจเจโมเปล่าโมค่ะ พี่พูดเลย แต่ว่าบอสก็จะตามเราไปที่GMM
พี่บอสสวัสดีฮะ
25อีกรายการหนึ่งถูกต้องนะคะ ขอไปเอาของก่อน ลืมอะไรคะ ลืมอะไร ทันใช่ไหมคะ
มันเริ่มกี่โมงมันเริ่มตั้ง
ทัน เบลก็ไปเบลก็เดี๋ยวก็ต้องแยกไปแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อเริ่มทุ่มหนึ่ง
อีกรายการหนึ่งทำไมไม่ไปอะคะ
เรื่องของหนู
เรื่องของเบลโอ๊ย เบลแฟนคลับถามเราเปล่าเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
เบล ทำไมเบลเป็นคนอย่างนี้ ทุกคน unfollow เพจเบลได้เลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนมา ติดธุระ ไหน bye bye ขอ bye bye แบบน่ารักน่ารัก bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ
ไปแล้วนะ
bye bye สวัสดีครับสวัสดีครับ bye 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 แบบน่ารักน่ารักสิเอาแบบน่ารักที่สุดหนึ่งสองสาม ไปเหอะพอเหอะเลิกพอเหอะเลิกเหอะ
ไปเจ
bye bye นะจ๊ะ ใครที่ยังไม่จุใจ ก็ตามไปเจอกันที่ GMM 25
แจกเสื้อแจกเสื้อ
มีแจกเสื้อด้วย
ลาไปก่อน
แจกเสื้อ
เจอกันวันหลัง บ๊ายบาย
วันนี้แหละ แต่โอมไม่ไป GMM 25
ใช่เราไม่ได้ไป GMM 25
ทำไมโอบไม่ไป
เพราะว่า
ทำไม
ทำไมอ่ะ ทำไม
จริง ๆ ก็เป็นพี่น้องกันแหละเอาจริงๆ
อ๋อ
จริง ๆ ถ้าโอบเปิดแบบผมหน้าขึ้นไปก็จะเท่าแพทแหละ
ทำไมอ่ะ
คนดู51คน มีคนบอกคิดถึงพี่เบล แพท แพท พี่แพท
สวัสดีค่ะ
แพทจะยังไปรายการต่อไป ตามไปเจอได้เนอะที่
เจอได้ GM 25
ไอแพทไปด้วยเหรอ
ระหว่างนี้เราตัดภาพ
bye bye
ธรรมเนียมคนญี่ปุ่นต้องโบกมือจนกว่าจะรับสายตา
bye bye โอ้มันจะก่อนจะรับสายตา
คนญี่ปุ่นบอกให้โบกมือจนกว่าจะรับสายตา
bye bye
bye bye ไปค่ะ
นมเย็นนี้เนาะไป
เนี่ยค่ะ มีคนบอกว่า พี่แพทเถิกน่ารัก
ต้องประมวลผลเลย
ไปขึ้นรถตู้กันเองนี่
ป่ะ
ไปมึง
บ๊ายบาย
คือตอนนี้มีความงงหน้าจอแล้วอะ
อ้าวแพทไปรถตู้เหรอ อ้าว เอาไปทิ้ง
อย่าลืมนะคะ
เอาไปทิ้งงาดาวด้วย
แพทเดี๋ยวแพทไปอีกที่หนึ่งยังไม่ต้อง bye bye แพท มีความงงหน้าจอแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่รัชดา เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ตึกแกรมมี่ เพราะว่า ยังมีนักแสดงอีกเซตหนึ่งที่จะต้องตามไปเจอที่รายการไลฟ์เพจออนไลน์คือ GMM 25 นะคะ ทุกคนตามไปเจอเพจนั้นได้ แล้วก็ไม่อาจจะมีเวลาแวะหาแฟนคลับที่ล็อบบี้หน่อยนึงเดี๋ยวยังไงตามไปเจอที่ตึกแกรมมี่ได้ นะจ๊ะ มีเพื่อนฝากเพื่อนมีพี่ฝากพี่มีน้องฝากน้องนะจ๊ะฝากกดไลค์เพจกันเยอะๆเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่กันถึงค่ำแล้วตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีแจกเสื้อด้วย เสื้อตัวนี้นั่นเอง
เสื้อที่โอบใส่
เสื้อที่โอบใส่เสื้อที่ทีมงานใส่ที่เห็นกันอยู่นี่สวยชิคได้ไปใส่ก่อนใครตอนนี้ยังไม่มีขายด้วย
เอาเสื้อที่ตัวที่โอบใส่แจกเลย
ตัวที่โอบใส่เดี๋ยวฉันจะประมูล นะจ๊ะ55คนนี้บอกต่อด้วยนะเรายังไลฟ์กันอยู่จนถึงค่ำเลย ยังไงตามไปเจอกันที่ตึกแกรมมี่แล้วก็ GMM 25นะจ๊ะ บ๊ายบาย